ท่านที่เคยอ่านหรือว่าเคยดูนิยายจีนกำลังภายใน คงเคยได้ยินวรยุทธ์สามัญประจำบ้านวรยุทธ์นี้ ชอลิ้วเฮียง จอมโจรจอมใจ เล็กเสี่ยวหง หงผงาดฟ้า ลี้คิมฮวง ลิดมีดสั้น หุ้นเปียวเอี้ยง กระบี่ไร้เทียนทาน จอมยุทธผู้เลื่องชื่อในยุทธภพทุกคน ล้วนแล้วแต่มีวิชาตัวเบาในระดับที่ไม่ต่ำทรามด้วยกันทั้งสิ้น จะเรียกว่าวิชานี้เป็นวรยุทธ์พื้นฐานของจอมยุทธเลื่องชื่อทั้งหลายเลยก็ว่าได้และนี่คือวิชาตัวเบา สไตล์ Money Coach คุณครูเรื่องการเงินคนแรกของผมครับ ขอบพระคุณเนื้อหาจาก Fanpage Money Coach ด้วยนะครับ คุณครูเรื่องการเงินคนแรกของ We Start Your Way ครับ ในโลกการเงินคนที่จะมีอิสรภาพได้ก็ควรมีวิชาตัวเบา เป็นวรยุทธ์ประจำกายอยู่ด้วยเหมือนกัน หากแต่วิชาตัวเบาในทางการเงินนั้น หาใช่การเหาะเหินเดินอากาศหรือเคลื่อนไหวไปมาไร้ร่องรอย อย่างในหนังจีนกำลังภายในแต่มันหมายถึงการมีชีวิตประจำวันที่เป็นสุข เบาสบายต่อภาระทางการเงิน พูดเป็นภาษาที่ง่ายขึ้นอีกนิด ก็คือใช้ชีวิตให้พอเหมาะเลี่ยงการเป็นหนี้จน หรือมีแต่น้อย โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นสร้างชีวิต หลีกเลี่ยงการผ่อนบ้านหลังใหญ่ที่ตัวเองไม่เคยมีเวลาอยู่ และไม่มีปัญญาส่ง หลีกเลี่ยงการใช้รถยนต์เป็นเครื่องยกระดับฐานะ และใช้มันเป็นแค่พาหนะ หลีกเลี่ยงการใช้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลจ่ายในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่อาจยังไม่จำเป็น คนเรานั้นเมื่อมีหนี้น้อย รายจ่ายคงที่น้อย ชีวิตก็เบาสบาย ไม่เครียด หนังสือพ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad หนึ่งในสุดยอดคัมภีร์บูลิมทางการเงิน ของซือแป๋โรเบิร์ตคิโยสกิ กล่าวไว้อย่างไม่ผิดเพี้ยนว่า การมีอิสรภาพทางการเงินนั้น หมายถึงการมีรายได้จากทรัพย์สินมากกว่ารายจ่ายรวม จะเห็นว่าโจทย์สำคัญของการมีอิสรภาพทางการเงินนั้น ไม่ใช่การตะบี้ตะบันสร้างรายได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่มันคือการควบคุมกำแพงรายจ่ายให้เหมาะสม ไม่สูงเกินไปหรือเกินพอดี แล้วค่อยสร้างรายได้จากทรัพย์สิน หรือ passive income ข้ามกำแพงรายจ่ายนั้นไป คนเราหากรู้จักตั้งโจทย์ให้เป็น ตั้งโจทย์ให้ไม่ยากจนเกินไป การบรรลุเป้าหมายอิสรภาพทางการเงินก็ยิ่งทำได้ง่าย และทำได้เร็วขึ้น เวลาจอมยุทธหน้าใหม่มาคุกเข่าขอเป็นศิษย์ Money Coach มักแอบสอดแทรกเคล็ดวิชาตัวเบาให้กับพวกเขาอยู่เสมอ โดยบอกกับพวกเขาว่าหากต้องการมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ก่อนอายุ สามสิบ พวกเขาจะต้อง หนึ่ง ใช้เงินให้เหลือทุกเดือน สอง อย่ารีบก่อหนี้จน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สิบ ปีแรกของการทำงาน สาม หาทางสร้างช่องทางรายได้เพิ่มด้วยการลงทุนในทรัพย์สิน ข้อ สาม เป็นเรื่องที่อาจต้องใช้เวลาเรียนรู้กว่าจะเริ่มต้นได้ แต่ข้อ หนึ่ง และ สอง นั้นเริ่มได้ทันทีด้วยเคล็ดวิชาตัวเบาพูดจบพลางเอามือลูบเขาขาวที่ใต้คาง พร้อมสาดสุราเหมาไทยใส่ลำคอ มันผู้ใดก่อหนี้จนเพื่อปรนเปรอความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วยาม แล้วยังคิดโหยหาอิสรภาพทางการเงิน มันผู้นั้นช่างโง่บัดซบ Money Coach สุดยอดปรมาจารย์วิชาตัวเบาเคยกล่าวไว้ และตั้งแต่ผมศึกษาและทำตาม Money Coach หลายปี บอกเลยชีวิตผมมีความสุขขึ้นมากครับ ใครเคยฝึกวิชาตัวเบาชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับ